ใครก็ตามถ้าโดนหลอกไปที่ call center เนี่ยผมกำลังรู้สึกว่าคนเหล่านี้เนี่ยณปัจจุบันเขามักจะเปิดไพ่ว่าเป็นผู้เสียหาย
ครับ
ว่าโดนหลอกไปทำงาน
ครับ
แต่ถามจริงฮะกระบวนการจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยไม่รู้เลยเหรอว่ามันต้องใช้อะไรบ้างพาสปอร์ตมีไหมอ่าบางประเทศต้องใช้วีซ่า
อืม ครับ
มี work permit มีอะไรต่างๆกระบวนการเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่ได้กล่าวถึงนั่นน่ะแหละคุณสมัครใจให้เขาหลอก
คืออาจารย์กำลังจะหมายความว่าคนที่ไปทำงานให้คอลเซ็นเตอร์
ใช่
แล้วบางคนก็คือถูกหลอกไป
จริงๆนะเราเราอยากจะพูดว่าเกือบทุกคนเนี่ยสมัครใจไป
หรือยังไงครับอาจารย์ อ้าว เหรอครับ
สมัครใจให้โดนหลอกเพราะว่าในการออกไปนอกประเทศเขาเนี่ยมันออกผิดกฎหมาย
ครับ
คือในขณะที่ยังไม่ออกจากประเทศเนี่ยถ้ารู้ว่ามันผิดกฎหมายทำไมคุณไม่ทำการหลบหนีหรือเรียกร้องให้ใครช่วย
ครับ
สติเขาบอกว่าพวกนี้จะเริ่มมีสติกลับมาตอนถูกผ่านข้ามแดนไปแล้วไปเจอช่องทางธรรมชาติต้องบุกป่าพุต้องไปเจอกองกำลังถืออาวุธ
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้หรือบางทีต้องนั่งรถไปหลายสิบกิโล
ครับ
ซึ่งพอพอถึงจุดนั้นเนี่ยมันวกกลับมาไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่ว่ามันจะมีกระบวนการในการ recruit คนฮะคือคนที่ไปเนี่ย everything for free ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้ มันดูดีมาก
ใช่แล้วก็ offer รายได้ค่าข้อเสนออะไรต่างๆนานาซึ่งคนเหล่านี้เขาอยู่ในประเทศไทยเขาทำไม่ได้
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าคนส่วนใหญ่เหล่านี้เนี่ยบางคนนะครับถ้าอยู่ก็มีแต่หนี้สินเจ้าหนี้มาทวงเช้ากลางวันเย็น
ครับ
หรือบางคนมีคดีติดตัวมีหมายจับ
อืม ครับ
ซึ่งอยู่ประเทศไทยทำงานไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับหรือบางคนเนี่ยก็เป็นมิจฉาชีพในโลกปกติแต่อยากจะไปหาชีวิตที่ดีกว่าเพราะเขาให้ข้อเสนอเงินเดือนที่ค่อนข้างสูงแต่พอข้ามไปปั๊บเนี่ยก็ปรากฏว่ามันไม่ตรงปกไม่ได้ตามข้อเสนอ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่จะกลับก็กลับไม่ได้แต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการเดินทางเนี่ยทุกสิ่งมันมีราคาที่ต้องจ่าย
ที่ต้องจ่าย
ซึ่งไอ้ราคาที่ต้องจ่ายที่ว่าเนี่ยก็คือตัวของคนคนนั้นที่บอกว่าจะไปทำงานที่ว่าโดนหลอกเนี่ย
ครับ
ถ้าทำงานได้คุณก็ทำงานหาเงินถ่ายตัวเองแต่ถ้าคุณทำงานไม่ได้ติดต่อครอบครัวนะถ้าเบื้องต้นก็ค่าใช้จ่ายในการถ่ายตัว เจ็ดหมื่น บาท
อื้อฮือ
ไอ้เงินเดือนที่เขาว่าจะได้เนี่ยคือค่าถ่ายเขา
อื้อฮือ
ที่ครอบครัวต้องไปหาเงินมาถ้าหาเงินมาได้ก็คือโอเคปล่อยตัวออกจากบริษัทแต่กลับเอาเอง
อื้อฮือ
ถ้าอยากจะให้ไปส่งแสนห้า
อื้อฮือ
ส่งให้ถึงหน้าด่านเห็นไหมฮะคือโดนหลอกอ่ะใช่มิติมุมมองนึงเรามองว่าเหมือนเขาถูกหลอกเหมือนเขาไม่เต็มใจ
ครับ
แต่การผ่านข้ามแดนไปโดยที่รู้ว่าวิธีการเหล่านี้มันผิดกฎหมายเนี่ยก็คือคุณเนี่ยไม่ไม่เรียกว่าจะโดนหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะถ้าคุณมีหมายจับแล้วคุณออกไปทำงานคุณจะบอกโดนหลอกไม่ใช่ละ
ครับ
หรือคุณมีหนี้สินอย่างเงี้ยแล้วคุณบอกว่าไปทำงานต่างประเทศเพื่อชดใช้หนี้สินหรืออะไรแล้วคุณมีเอกสารทางราชการแล้วคุณผ่านเข้าออกถูกกฎหมายหรือเปล่า